โฉนดชุมชนเนี่ย สิทธิยังเป็นของรัฐอยู่นะครับ ที่ดีมากก็คือ ประชาชนเนี่ยยอมรับสิทธิของรัฐนะครับ
หมายความว่ากรรมสิทธิ์เป็นของรัฐ
ครับ
แต่สิทธิในการใช้ในการครอบครองเป็นของประชาชน
ใช้ ครับ ครับ
ไม่ใช่ประชาชนแต่ละคนแต่เป็นของชุมชน
ครับ ใช่ครับ ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือประชาชนที่เคยต้องวิ่งหนีเจ้าหน้าที่รัฐเพราะว่าโดนจับนะครับ ประชาชนเนี่ยจะกลับมาเป็นพวกรัฐเพราะว่าเมื่อรับโฉนดชุมชนเนี่ยก็ต้องรับเงื่อนไข ที่จะต้องดูแลรักษาทรัพยากรหรือดูแลจัดการอะไรต่ออะไรพื้นที่อื่นๆรอบข้างหรือใกล้เคียงเนี่ยให้รัฐด้วย นะครับกลายเป็น
หมายความว่าไม่ใช่ได้แต่สิทธิ์ในการ ใช้สอยครอบครองเฉยๆแต่ต้องช่วยรัฐในการดูแลที่อื่นด้วย
ครับ ถูกต้องครับมีหน้าที่ด้วยนะครับฉะนั้นแทนที่บางคนก็ถามว่าเอ๊ะไม่เก็บสตังค์หรือบอกว่าไม่ต้องเก็บหรอกถ้าสมมติว่าเขาดูแลให้รัฐเนี่ยดีกว่าการที่จะไปเก็บสตังค์เขาไม่เท่าไหร่ด้วยซ้ำไป
อ๋อ กลับมาถึงคลองโยงเงียบไปซะนานคลองโยงเมื่อกี้ เห็นบอกเมื่อก่อนนี้เนี่ยเดินทางทางเรือใช่ไหมคลองโยง
ครับ
แล้วตอนนี้มันมีถนนผ่านแล้วใช่ไหม
ตอนนี้มีถนนน้ำไฟ เมื่อก่อนไม่มีทั้งไฟฟ้าไม่มีทั้งถนน
พูดง่ายๆว่าตอนนี้ความเจริญมันเข้า
เข้า
กลัวไหม
เป็นความเจริญที่น่ากลัวมากๆ
นี่แหละผมอยากจะถามว่ามันกลัวยังไงถ้า
ที่จริงชาวบ้านอยากได้ แต่พอได้แล้ว รู้สึกว่าผลกระทบมันจะตามมาในเรื่องความเจริญ
อะไรบ้างที่กลัว
ก็หนึ่ง หมู่บ้านอันนี้แน่นอน แล้วก็พวกนายทุนที่ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ไกลจากกรุงเทพไง
นครปฐมมันใกล้นี่นะ
ใกล้ครับ30 กว่ากิโล
30 กว่ากิโลถึงกรุงเทพ
ใช่
กลัวอะไรถ้ามันใกล้กรุงเทพแล้วมันกลัวอะไร
ผมกลัวเรื่องหมู่บ้านจะเข้าไปมากที่สุด
หมู่บ้านจัดสรร
ใช่
มีคนจะไปซื้อที่
ใช่
ตกลงถ้าไม่มีโฉนดชุมชนนี่โอกาสไปเลย
100%
100% โอ้
ผมมองแล้ว 100%
ที่สวยมากนะที่นี่
ที่สวยมาก
สวยมากผมไปดูมาแล้วสวยจริงๆ
อันนี้คือความกังวลในส่วนตัวของผมนะ ผมมองแล้ว ที่ผม เรื่องที่จะได้โฉนดส่วนตัวอะไรพวกเนี้ย ปีเดียวผมว่าหมด หรือจะอยู่กับธนารักษ์ก็ปีเดียวก็หมด
ตกลงถ้าได้เป็นโฉนดส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสปิ๋วมีโอกาสไป
หมด ไม่ยุ่ง หมดแน่นอน
แต่ถ้าเป็นโฉนดชุมชนนี่มีโอกาสล้างกันอยู่
ยังมีโอกาสยัง
มันไปไม่ได้โอ้
มีโอกาสที่จะอยู่ได้อีก
ตกลงอันนี้เป็นสิ่งที่
ต่อชีวิตได้อีก จะยาวแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ คนอื่นว่าไงครับประเด็นนี้คลองโยงสุดท้ายแล้วจะถามคนคลองโยงแล้ว
เป็นห่วงอย่างเดียวนะครับ เป็นห่วงกลัวไม่ได้โฉนดชุมชนครับ
<laughs>
ครับถ้าได้โฉนดชุมชนจริงๆเนี่ย สมบัติที่ได้ทั้งหมดเนี่ยผมเป็นพ่อเป็นปู่คนนี่ก็จะตกของถึงลูกถึงหลาน
โอ
นะครับเอาไว้ทำมาหากินต่อไป
้
ขั้นแรกยกให้ลูกก่อน ลูกก็ต้องยกให้ลูก ลูกก็ยกให้ลูกต่อๆกันไป ถึง ชั่วอายุไขต่อๆไปครับ ถ้าได้นะครับ
น่าสนใจครับครับขอบคุณครับ อ้าวคนอื่นอีกครับ
ห่วงว่าเมื่อไหร่จะโอนเท่านั้นแหละ
แสดงว่าอยากได้โฉนดชุมชนจริงๆเนี่ย
ครับ
โอ้ แล้วคนอื่นล่ะอ้าวใครอยากได้โฉนดชุมชนจริงๆยกมือให้ผมดูหน่อยได้ไหม เอาจริงๆเลยนะเนี่ย อ้าวน้ำตรีสาธิตครับ มีคนเขาแอบกระซิบกับผมว่าชุมชนนี้เนี่ยคลองโยงใช่ไหมจังหวัดนครปฐมอำเภออะไรนะ
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลโอ๊ยมันใกล้แค่นี้เอง ตกลงมีคนบอกว่าโอกาสเนี่ยจะได้สูงมากและอาจจะเป็นแห่งแรกที่จะทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ครับว่าเท่าที่ผมไปดูมาแล้วนะที่นี่ ตอนนี้เนี่ยมติครม.เพิกถอนที่ธนารักษ์คืนกลับสหกรณ์ชาวบ้านก็น่ารักมากสหกรณ์ประชุมเสร็จแก้ไขข้อบังคับ เพื่อที่จะยกที่ดินเนี่ยไปจัดการโฉนดชุมชนเจ้าของกรรมสิทธิ์ยกให้ตอนนี้กรรมการชุดปยช.ที่ผมเป็นประธานเนี่ยจัดประชุมมีอนุเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างมั่นใจเรียกว่ามั่นใจได้เลยดีกว่าว่าโฉนดชุมชนใบแรกประเทศไทยเนี่ยต้องอยู่ที่คลองโยงครับ
โอ้
มั่นใจ
ฮ่า